คลีนนิ่งกันเป็นประจำเลย เพื่อที่จะไม่ให้แมงวันมาเกาะนะคะ เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคอย่างดี
อื
ทางแต่ละฟาร์มเนี่ยเขาก็รับปากไปนะคะ
มครับ
ซึ่งก็จะมีการประเมินผลอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดว่าไม่ได้ดำเนินการตามที่มีการบอกกล่าวกันก็จะปิดกิจการเลยค่ะ
โอ้นะครับปัญหาแบบนี้มีเยอะนะครับนี่แถวแถวราชบุรีเดอะบรูมสวนกล้วยไม้ที่บางแพก็มีปัญหาเช่นเดียวกันเห็นว่ากำลังรวมตัวกันร้องผู้ประกอบการเลี้ยงหมูเอานะครับก็ว่าไปเรื่องหมู
น้ำเสียแล้วต้องเป็น ค่ะ น้ำเสียแล้วมาถึงน้ำดีบ้าง
ครับ เออนะเป็นตำรวจนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ท่านผู้ชมที่ติดตามข่าวคงจะทราบแล้วเพราะว่ามีการประชุมกตช.โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.นั่นนั่งเป็นประธานใช้สถานที่คือคือกองบัญชาการกองทัพบกนะครับทางกตช.มีเข้าร่วมประชุมเยอะนะครับเช่นยกตัวอย่างพลพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาอย่างนี้นะครับท่านผู้ช่วยผบ.ทบ.แล้วก็เป็นหัวหน้าฝ่ายกฎหมายและก็กระบวนการยุติธรรมของคสช.คุณชาญเชาชัยยานุกิจปลัดกระทรวงยุติธรรมคุณวิบูลย์สงวนพงศ์ปลัดกระทรวงมหาดไทยพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์นะครับปลัดกระทรวงกลาโหมแล้วก็คุณสมศักดิ์โชติรัตนสิริผู้อำนวยการสำนักงบประมาณประชุมกันหมดนะครับแต่คนที่ทำหน้าที่เสนอชื่อผบ.ตร.คนใหม่นั่นก็คือว่าผู้ที่ทำหน้าที่เลขานุการการประชุมนั่นก็คือว่าพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจที่เป็นรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีการเสนอชื่อเดียวไปโดดๆนะครับหลังจากที่มีการดูแล้วซึ่งผู้ที่จะสรุปเสนอชื่อนั้นจะเป็นจากรองผู้ช่วยแล้วก็จเรซึ่งดูทั้งหมดแล้วมีประมาณสักห้าคนแต่ท่านเสนอชื่อเดียวหนึ่งก็คือว่าพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงที่เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและก็เป็นผู้มีอาวุโส
มียังอ่ะ ค่ะ ค่ะ
อันดับสามนะครับนี่คนนี้ถูกเสนอชื่อไปโดดๆเลยเป็นใครมาจากไหนนะครับนี่มีผลงานการจับกุมคดีเกี่ยวกับความมั่นคงสถาบันต่างๆก็เยอะมีความใกล้ชิดกับคสช.ว่าอย่างนั้นถ้าดูแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นเต็มทหารรุ่นที่สิบห้ารุ่นเดียวกับพลเอกปรีชาจันทร์โอชาแม่ทัพภาคสามน้องชายของพลเอกประยุทธ์แม้กระทั่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่นพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายานะครับรวมทั้งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่ปรึกษาคสช.ก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับก็คือว่าเป็นพรรคพวกเพื่อนฝูงกันที่สนิทสนมนับถือกันคนที่บอกว่าเอ๊ะเป็นรองอันดับหนึ่งเลยครับพลตำรวจเอกอังสนานนท์คนนี้ก็อาวุโสสูงสุดนะครับมีผลงานด้านการปราบปรามอะไรเยอะนะครับแต่ก็ไม่ได้ถูกเสนอชื่อข่าวสารออกมาว่าเอ๊ะจะมีการสลับเปลี่ยนกับท่านนี้หรือเปล่าไม่รู้คนละปีแต่ท่านผบ.ตร.คนใหม่นะครับท่านบอกว่ายังไม่ทราบแต่เอาละฟังเสียงดูนะครับถ้าท่านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่วันนี้ท่านประกาศอะไรนะครับที่จะเดินหน้าต่อเนื่องสำหรับนโยบายการทำงานลองฟังดูครับ
เป็นผบที่ จะทำให้ ประชาชนรักตำรวจให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ วิสัยทัศน์ที่ผมได้นำเสนอต่อท่านรักษาการนะครับ ไว้ก็คือ สิ่งแรกที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่ผมเขียนไว้หรือได้แสดงวิสัยทัศน์คือจะทำรงไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ และความมั่นคงของประเทศนะครับ
อืม
อืมบิ๊กออสค่ะ
ครับ
บิ๊กออสเป็นคนอยุธยานะคะเตรียมทหารรุ่น
อืม ใช่ครับ
สิบห้า นายร้อยตำรวจรุ่น สามสิบเอ็ด นะคะ มีผลงานเป็นระดับมือประสานสิบทิศเลยทีเดียวนะคะทั้งเรื่องความมั่นคงสถาบันแล้วก็ยาเสพติดด้วยนะคะ
อืม
ว่าที่ผบตรผบตรคนที่สิบต่อไปอ้าวมาดูเรื่องของคลิปนาทีอุบัติเหตุเขาบอกว่าเห็นกันจะๆเลยนะคะ
อืมครับ
ไม่ทราบว่าจะเผยแพร่ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่เนื่องจากว่าเป็นคลิปที่ได้มาจากกล้องที่ติดอยู่ในรถคันที่ประสบอุบัติเหตุแถวเขาใหญ่นะคะ และก็เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตไป สี่ศพด้วยกันค่ะ โดยสถานที่เกิดเหตุนั้นก็คือที่บริเวณถนนธนรัตน์หน้ามหกานีฮิลแอทเขาใหญ่
อืมครับ